จากความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีการสื่อสาร ส่งผลให้เด็กและเยาวชนไทย หันไปบริโภคสื่อดิจิทัล และละทิ้งการอ่านซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการศึกษามากยิ่งขึ้น จากปัญหานี้มูลนิธิ SCG จึงมุ่งปลูกฝังและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่เยาวชนไทย โดยเริ่มตั้งแต่ปฐมวัย หรือ ศูนย์ถึงหก ปี ซึ่งช่วงวัยนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่สามารถวางรากฐาน และเตรียมความพร้อมด้านพัฒนาการและทักษะต่างๆ จึงเป็นที่มาของงาน เทศกาลนิทานในสวน ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ เก้า เพื่อรณรงค์ให้ความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจ เรื่องการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยหนังสือ ให้กับผู้ปกครอง และผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กในทุกมิติ
สถานการณ์การอ่านของเด็กไทยเราต้องยอมรับนะคะว่า เด็กไทยเนี่ยอ่านน้อยมากนะคะเทศกาลนิทานในสวนมาปีนี้เป็นปีที่เก้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่พยายามรณรงค์ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลี้ยงดูเด็กปลูกฝังให้เด็กเนี่ยรักการอ่านตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าเด็กเขาได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เกิดมานะคะคือตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบเนี่ยพอโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะรักการอ่าน
ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ ละครนิทานแสนสนุก จากโครงการนำหนังสือดีสู่เด็กไทยปีที่ ห้า โดยมูลนิธิ SCG
ยินเสียงดังเมื่อใด
ข้าจะจับไว้แล้วก็เขมือบกิน ใคร ใครทำสะพานข้าเสียงดัง
ต่อด้วยการแนะนำประสบการณ์การเล่านิทานและการใช้หนังสือเพื่อพัฒนาเด็กโดยผู้เชี่ยวชาญที่มาให้คำแนะนำ รวมถึงเทคนิคดีๆในการเล่านิทานอ่านหนังสือกับลูกน้อย
เด็กที่เติบโตมาจากการอ่านนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะรักหนังสือนะคะรักหนังสือมาก อีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเด็กเนี่ยจะเป็นมีลักษณะที่ช่างสังเกตใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะซึ่งอันนี้จะติดเป็นนิสัยของเขาไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะเด็กที่อ่านหนังสือเนี่ยจะเป็นเด็กที่ช่างคิด เพราะว่าหนังสือเนี่ยมีจินตนาการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้น เด็กจะรู้จักคิดเป็นเด็กที่รู้จักคิดรู้จักแยกแยะดีชั่วนะคะโดยธรรมชาตินะคะ
การเลือกหนังสือภาพให้ลูก นอกจากจะคำนึงถึงรูปเล่มและเรื่องราวแล้ว ภาพประกอบก็มีความสำคัญมากเช่นกัน
หนังสือภาพสำหรับเด็กคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเลือกหนังสือภาพที่มีภาพชัดเจนนะครับเรื่องอาจจะไม่ต้องเยอะหรือบางครั้งเนี่ยเป็นหนังสือภาพที่ไม่มีตัวหนังสือเลยก็แล้วพอ เด็กโตขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะเป็นหนังสือภาพที่เริ่มที่จะมีเรื่องราวแล้วนะครับเริ่มมีตัวละครเข้ามาแล้วแต่ตัวละครก็ไม่มากนะครับภาพก็เป็นภาพที่ไม่ได้มีความซับซ้อนนะครับเมื่อเราจะอ่านหนังสือให้ลูกฟังวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือให้ลูกเราเนี่ยนั่งอยู่บนตักหรืออยู่ใกล้ชิดเราที่สุดแล้วก็มีหนังสือเนี่ยอยู่ข้างหน้าเขาเมื่อเวลาเราเปิดอ่านคุณพ่อคุณแม่อาจจะเริ่มต้นด้วยการอ่านแบบธรรมดาอ่านแบบเรียบง่ายแล้วเมื่อเราอ่านหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะใส่สีสันเพิ่มเติมเสียงหนักเสียงเบาลงไป
รวมถึงลานเสวนาที่เปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่สามารถไขข้อข้องใจกับนักจิตวิทยาเด็กอย่างใกล้ชิด ซึ่งในแต่ละสัปดาห์จะมีประเด็นเสวนาที่อยู่ในความสนใจสลับสับเปลี่ยนมาให้ข้อมูลดีๆกับคุณพ่อคุณแม่
ในหนังสือนิทาน คุณพ่อคุณแม่ไม่ไม่ได้โฆษณาขายนะครับ แต่ควรจะมีไว้ติดบ้าน อันที่สอง เป็นเรื่องของอารมณ์ และอันที่สามเนี่ยในในหนังสือมันก็จะมีคำสอนมีคำบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด
นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมสันทนาการอีกมากมายที่มาร่วมมอบความสุขให้กับเด็กๆ อาทิ กิจกรรมเพ้นหน้า กิจกรรมประดิษฐ์ กิจกรรมดัดลูกโป่งเป็นต้น
เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานนะคะ ก็ประทับใจค่ะ ตัวน้องเองก็ชอบ เพราะว่าเขามาแล้วเขาก็มีความสุขค่ะ ชอบค่ะ
เทศกาลนิทานในสวนปีที่ เก้า ได้เริ่มขึ้นแล้ว และรอต้อนรับทุกครอบครัวทุกเย็นวันเสาร์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รวม สิบ สัปดาห์ สำหรับครอบครัวที่อยู่ภาคเหนือสามารถเข้าร่วมเทศกาลนิทานในสวนเชียงใหม่ปีที่ สี่ ในบรรยากาศของกลิ่นอายตามแบบฉบับล้านนา ได้ทุกเย็นวันเสาร์เช่นเดียวกันค่ะ ณ สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตรงข้ามตลาดต้นพยอม ถนนเลียบคลองชลประทานค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถอุ้มลูกจูงหลานมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เรามาร่วมบ่มเพาะความรู้ เตรียมความพร้อม ต่อยอดอนาคตให้กับลูกน้อย ผ่านการเล่านิทาน อ่านหนังสือ กิจกรรมดีๆที่นอกจากส่งเสริมสติปัญญา ทักษะทางภาษา อารมณ์และสมาธิที่ดีแล้ว ยังสานสัมพันธ์รักพ่อแม่ลูก และพัฒนาจินตนาการของลูกน้อยให้กว้างไกลอีกด้วยค่ะ มาร่วมสร้างวัฒนธรรมการเลี้ยงลูกด้วยหนังสือกันเถอะค่ะ